กุ้งย่างกอและกับน้ำจิ้มพริกเกลือสับปะรดเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีวิธีการทำยังไงกันครับเริ่มทำพริกแกงกอและนะครับโดยนำพริกแห้งนะครับไปที่เราแช่น้ำแล้วโขลกให้ละเอียดตามด้วยสมุนไพรต่างๆ เครื่องเทศที่คั่วแล้วโขลกลงไปให้ละเอียด นำพริกแกงนะครับไปผัดกับน้ำมันให้มีกลิ่นหอมนะครับจากนั้นเราก็เติมกะทิลงไปค่อยๆเติมเคี่ยวทิ้งไว้ให้มันแตกมันจากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลปี๊บน้ำปลาซอสมะขามเปียกเข้มข้นตาคนอร์ใส่มะพร้าวคั่วลงไปคนให้เข้ากันเรียบร้อยครับก็ได้พริกแกงกอและต่อไปนะครับเรามาทำในส่วนของน้ำจิ้มพริกเกลือกันโขลกพริกขี้หนูสวนกระเทียมน้ำตาลมะพร้าวใส่ในน้ำปลาน้ำมะนาวที่เราผสมจากผงรสมะนาวตาคนอลงไปนะครับคนให้เข้ากันสุดท้ายเราใส่สับปะรดที่เราหั่นไว้ลงไปนะครับคนให้เข้ากันก็จะมีความหอมหวานกลิ่นสับปะรดออกมาคู่กับน้ำจิ้มพริกเกลือ ปรุงรสด้วยสามเกลอพร้อมใช้ตาคนอ ผงปรุงครบรสรสไก่ตาคนออร่อยชัวร์ ผงขมิ้นน้ำมันเล็กน้อยเราหมักให้เข้ากันจากนั้นเรานำไปย่าง ค่อยๆทาซอสกอและจนเนื้อกุ้งสุกเมื่อกุ้งย่างเรียบร้อยนะครับเราจัดเสิร์ฟโดยเรานำกุ้งย่างครับจัดลงบนจานนะครับเสิร์ฟคู่กับน้ำจิ้มพริกเกลือสับปะรดและเคียงด้วยผักอาจาดอีกเล็กน้อยทานเข้าด้วยกันได้เป็นอย่างดีครับ